แล้วกูมาละ เฮ้ย ฮะ ช่วยกู ช่วยกู เออแขนขาด <laughs> กูมาแล้วล่ะ
ทำยังไงให้แขนขาดวะเฮียนะ
นี่ไง <laughs> ไอ้กูโดนเผา เออ เออ เย็ด โอ้แขนกูขาด แขนของกูเอาคืนมานะ
มึงทำยังไงให้แขนตัวเองขาดวะแล้วเราต้องขึ้นหน้าต่างใช่ไหม
ใช่ กูว่าน่าจะต้องอย่างนั้นอ่ะ อ่า เรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้วเพื่อน กรงนี้มันมีอะไรวะกรงนี้มันมีอะไรวะ
ไม่เห็นอะไรเลย กดแท็บเพื่อดู task ไว้เพื่อน มันบอกว่าให้ขโมย personal hygiene item
มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ออ้าแกไอ้เหี้ยกูโดนจับแล้วเนี่ย มึงอยู่ไหน แกกูโดนจับไอ้เหี้ย ช่วยกู เฮ้ยกูโดนมัด กูร้อน กูร้อน กูจะตายแล้ว
กูจะไปช่วยมึง
<laughs> ดูท่าวิ่ง กูอยู่ข้างใน กูอยู่ข้างใน กูอยู่ข้างในเพื่อน มึงมึงแกะกูก่อนกูแกะมัดกับมึงตาย มึงมึงโดน มึงโดน มึงโดนไอ้เนี่ย ที่ทำความสะอาดอัตโนมัติ กูไอ้เหี้ยนั่นมันมีตัวเดียวเว้ย ยังไงเราก็ชนะมันเว้ย กูเห็นมีดนะเว้ย กูเห็นมีดในห้องครัวนะเว้ย มึงเอาไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะมิ
เฮ้ย อะไรไหน เฮ้ย แมงสาบไอ้เหี้ย
แมลงสาบ
เอ้ย อุ้ยมันแดกกู เราเหลือเบรกอีกไอเทมนึงเหรอ เฮ้ยเหี้ยแม่ แกมมึงเออเหี้ยมาแล้วเหี้ย เออ กูโดนจับกูโดนจับเฮ้ยเหี้ยกู
เฮ้ยตัวปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันจับกู
แล้วเราไปไหนอะ
มันเอานอกออกนอกบ้านมันเคว้งกู
มึงยังไม่ตายฮะ
<laughs> ยังยังมันเคว้งกูออกจากบ้านเลยไอ้สัตว์ กูมาแล้วไอ้เหี้ยมึงทำอย่างเงี้ยเหรอไอ้สัตว์ได้เหี้ย จะหาอาวุธเว้ย แก๊ป เฮ้ย มันเห็นกู แล้วกูทะลุไง กูอยู่ห้องน้ำแก๊ป
เฮ้ยกูนำไปห้องน้ำ
แล้ว หรือเปล่า โอเค เหมือนจะได้แล้ว
ไหนวะทีวีอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูทำให้มันตันแล้วเพื่อน
โอเคทีวีแตกแล้วเพื่อนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยหนูกัดกูมิก
เฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์ เพื่อนกู มึงเป็นไรปะเนี่ย
โอ้โหเกิดเกิดข้างนอกเลยเฮีย
โอ้ my god
เฮ้ยต้อง ซี พี อาร์ เหรอ
หรอ
ให้เพื่อนของคุณ
เออเออ
give you ซี พีอาร์
ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ไอ้เหี้ย
เฮียไม่มีอย่างงี้ด้วยไอ้สัตว์
กูปีนก็ได้วะ
เฮ้ยนี่ไง
ไหนมีดเหรอ
cigarette cigarette
หุ้ยเอาดิ แก๊ป e take
สักหน่อยไหมเพื่อน
เออขอดิ อ๋อ shit
อ่า
อือนี่สินะการเป็นโนม มันขโมยซิกเรตบ้านคนอื่นกิน
อ่ากูขอดูดทีเดียวหมดเลย
เออ
โอ้ มิกกี้ช่วยด้วย
กูมาแล้วกูย่อ
มิกกี้กูโดนมัด
กูย่องกูย่อง กูย่องกูย่อง ฮึบ
เอากูเร็วเอากูเร็ว
สกอร์ แล้วกูจะทำยังไงโอเคแกมาแล้ว
อ่า
ไอ้เหี้ยเราไม่มี ของต่อกรกับหนูเหรอวะเฮ้ยมีดมีดแก๊ป
มีดมีดนี่ไง
แก๊ปมันมานะแก๊ปมันมา
นี่
มันเข้ามาอยู่ในนี้ปิดประตู กูมันไม่เห็นเราหรอกไอ้สัส ช่วยกัน <laughs> ไอ้แก๊ปมันอยู่นี่ กูไม่ยอมหรอกไอ้สัตว์ แล้วแง้มดูหน่อยไหมอุ้ยแก๊ปมันยังอยู่อ่ะ <laughs> ไอ้สัตว์ มันไปแล้วเพื่อน เราต้องรีบหน่อยแล้ว
ไปยัง
ไปแล้วสี่นาทีเพื่อน
เอาเอาเอามีดมา
เฮ้ยมึงเอาก่อนเลยกูว่ามันอันตรายเกินไปว่ะ ไอ้เหี้ยแก๊ปไอ้สัตว์
เหี้ยมันทั้งทั้ง
<laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยแก๊ป มึงฟันกู มึง ซี พี อาร์ ไหวปะวะ
<laughs>
เฮ้ยเอ้ยกูกดผิด ไอ้เหี้ยแก๊ปกูตายเลย
วีอาร์ไม่ได้
ก็ <laughs> มึงก็สภาพนี้มึงไงกูมึงยัง ซี พี อาร์ อยู่ไอ้ไอ้สัตว์แก๊ปมึงโดน
เหี้ยมันเอามีดไปไว้ไหนวะเนี่ยโอ้มันจบลงแล้วมั้ง
มันถือไว้เฮ้ยแมวมาแก๊ป
แอะ
หมอนเหรอ อุ้ยหนูมา
ใช่ขโมยหอมน่าจะห้องครัวมั้ง
แก๊ปหนูหนู
เออ
ไม่ ไม่กูกูกู ซี พี อาร์ ก่อน ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ กูได้ยินเสียงมันมา เออมันแกพามา ไอ้เหี้ยมันเอามึงไปไหน เฮ้ยมันเอาเพื่อนกูแช่ตู้เย็น
แต่ตู้เย็น
มันไปยัง
เปิดเลยกระโดดกระโดดกระโดดหยิบที่จับแล้วเปิด
อึบ เออ โอเค
อ่ะ ด้วยเดี๋ยวนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรมองเห็นกูไหมไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยมึงโง่
เฮ้ยมันมันเอาหมอนไม่ได้อะไม่เห็นเอาหมอน
เฮ้ยโง่ไอ้เหี้ย
อ๋อ pillow ไม่ใช่ห้องนอนเพื่อน มึงลองดูหน้าตามันดี
พิโร่แปลว่าอะไร
ๆลองคลิกซ้ายดูหน้าตามันดี
แป๊บนึงกูลุกก่อนแล้วทำไมอ่ะกูขาขาดกูโดนหนูกัดขาขาด กูคาน โอเคขากูกลับมาแล้ว พิโร่แปลว่าอะไร
ๆหมอนเฮ้ยมันเอื้อมลงมาหยิบกูมิก
อ๋อ อุ้ยเหี้ยแม่งทำเพื่อนกูอีกแล้วไอ้สัตว์แล้วนี่ขาใครอ่ะขากูอ่ะ
แต่ว่ากูยังหาหมอนไม่เจอเลย
เดี๋ยวนะกูทะลุจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ เพื่ออะไร เฮ้ยมันเห็นกู อ่ะขากูหักแก๊ป
ขามือขาดไม่แค่
ไอ้เหี้ยขากู เฮ้ยแก๊ป
ว้าว
โอเคเพื่อนกูมาแล้ว <laughs> มึงลุกได้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ากูต้องอ๋อ กูต้องตื้อดื้อมึงเหรอ
ลาก่อนเพื่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
กูกลายเป็นโนม
ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อเอ้ยเราไปขโมยหมอนกันเถอะ
พี่
เฮ้ยโอ้ขาแขนขาดแก๊ป เออเออกูโดนเอ้ยแกเออเอ้ยเอ้ยแก๊ปกูโดนกูโดนเครื่องปั่นไอ้สัส
โอ้ยมิก
แก๊ปมึงโดน
โอ้ยอย่าอย่า
<laughs> มึงต้องรอกูเอ้ยมึงต้องไปเอากูออกจากเครื่องอ่ะไอ้แก๊ป กูอยู่ในเครื่องไอ้เหี้ย กูอยู่ในเครื่องทำความสะอาดอ่ะแล้วมันเอาออกไงกูไม่รู้ด้วยนะเนี่ยไอ้เหี้ย เออมึงรอด